พี่ใบไม้บังนี่พี่ ป๊าด ดอกยังไงพี่น้อง โอ้ยปืดที่โทที่โทโทโถใครเบิ่งแต่มือเด้อพี่น้องเบิ่งแต่มือกับเห็ดกับดอกเห็ดใส่กันโลด ใหญ่อีหลีเหรอเห็ดไข่ใหญ่พูดนะใหญ่ก็สาวอีสานอีกพี่น้องเห็ดไข่ดอกนี่
ไงก่อนนะ
<laughs> ว่าใหญ่ก็หนาคนอีกพี่น้อง
จ้า
ไข่น้อยพี่น้อง กำลังขึ้นงาม
ก็ดอกงาม
ขาวอากลากเลยพี่น้องเอ้ย หลายคัก เอาพ่อเขาสาวอีสาน ดูนะกำลังขึ้นพี่น้อง เออจะนั่งเต็งที่เจ้าทั้งหลังเต็มนี่พี่
โอ้
เอ้ยงามคักพี่น้องพุ่น ขาวอากลากเต็มนี่พี่ เฮ้ย หูหมกใหญ่เลยพี่น้องมัน
ต้นต้นข้างขาคนก็เต็มเลย
พูดละพูดพูด พี่น้องหลายคัก
ดอกปีมัน
ไปพี่น้อง ไปสารกำลังเก็บ เป็นแพร่เลยพี่น้องเอ้ยกำลังขึ้นมากกับมีพี่ พี่กำลังขึ้นพี่น้องตกแค่น้อย ข้าวหลากเต็มโพนอ่อนโพนกับมีพี่น้องเพิ่น เอาเก็บเอาเดี๋ยวนม เก็บจักบาทครับพี่น้องโอ้ยมันซ้อนมันซ้อน มาพ่อเห็ดละโงกพี่น้อง
เออเห็ดระโงกขาว อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืมแม่นนี่ หอมบ่หอมอยู่
อืมแม่นพี่น้องโอ้ยเห็ดละโงก
แม่นอยู่ไปหาแถวนี้ก่อนห้อง
เห็ดอะไรอะ
เอาหอมหอม
หาน้ำบาไก่
เอาใส่ละบัดนี้
หอม
ไปหาน้ำบากันน่ะ
หาน้ำบากัน
น่าเห็ดอันนั้นเห็ด
ไปเบิ่งกันเฮ็ดหยังน่ะ
เบิ่งกันน่ะ
อีหยังอะ
ไปเบิ่งกันเฮ็ดหยัง
มันไปกินกัน
ย่างมากับพ่อเห็ดละโงกพี่น้อง
มันหอม หาน้ำบากัน
เนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เก็บของกัน ดอกนี่ ท่านนี้ก็ไม่เห็นละโงกก็คักเลยนี่
เห็ดระโงกล่ะเฮ้ย
น่ะ ละโงกโอ้ยเห็ดละโงกยามนี่ก็มีพี่น้องเอ้ย เอาได้แต่อันนี้มันนะ <laughs> ว่านเบิดหน้าเห็ดละโงกแล้ว สองดอกบานแล้วพี่น้อง มันมีไข่มันบ่
หาเบิ่งตัว เฮ้ยเห็ดระโงก
เนาะมันเกิดจะไหนยามนี่เนาะ
จะเกิดขึ้นเก่าล่ะ ได้ไข่หนึ่งอยู่หันแถวนั้นนั่งเพิ่งสิ
ยามนี้มีเห็ดละโงกอยู่พี่น้องเฮ้ย เดือนสิบเอ็ดเลยเด้นี่ พี่น้อง มาเก็บเห็ดไข่พี่น้องบ้าน สองดอกบักใหญ่เลยอยู่ตรงโพ้นพี่น้อง โอ้ ดอกใหญ่เลยพี่น้องเห็ดไข่ไหม ไงเลย มันดอกมาหน่อยมือหึงเลยพี่น้อง พุ่นน่ะ เห็ดไข่ งามคักพุ่นดอกหนึ่งพี่น้องพุ่น พุ่นดอกหนึ่งเดี๋ยวพาไปเก็บดอกนี่ มาเด้อมาเด้อมาเอา เห็ดไข่เด้อสาวอีสาน สองดอกไงเลยพี่น้อง มันเคยเกิดเนาะพ่นนี่เนาะ ไข่พี่น้องป่นเนาะ ต้มป่น พี่ป่นกับเสียพี่น้องเฮ้ย เดี๋ยวเอาดอกนี้ว่างไว้ก่อน ดอกนี้ว่างไว้ก่อน พี่ดอกนี้พี่น้องไปให้งามครับเลย งามคักดอกให้งามคักพี่น้องเอ้ยเห็ดไข่ โอ้ มาเอามาเอาเห็ดไข่สองดอกไงเลยนี่ สองดอกพอปนเลยนี่ไหม
คนหมูแรงเนาะ
เข้ามาว่าผิดหวังเลย
คนหมูแรงเนาะ
อืม เนี่ยเอา
มาบ่ผิดหวังในนุ่มเนาะ
เออคิดว่าจะมาเห็นนะพ่นหรือว่ามีบ่
ใส่ใส่อ่ะใส่
เอาโอ้
เออใส่เลยใส่เลย
งามครับพี่น้องเอ้ย
หาไปที่เลยฮะ เบิ่งหนึ่งก่อน
เป็นดอนนะพี่น้องเนาะ ดอนห่างๆพี่แต่ว่ามีเห็ดไข่พี่น้องนี่ นี่พี่นาเป็นเฮือสิดิอุ้ยสามดอกเฮ้ย สามดอก พี่ดอกหนึ่งเห็ดไข่บ่เห็น เนี่ยว่ายังเห็นพี่น้องมีสามดอกป้านี่อ้วนพ้นนี่ พี่ใบไม้บังนี่พี่ ป้าด ดอกยังไงพี่น้อง โอ้ยเปิดที่โทที่โทโทโถ โอ้ มันแม่นธรรมดาเด้เห็ดไข่ดอกนี่พี่น้อง <laughs> ป้าดเอ้ย เห็ดไข่ยักษ์พี่น้องเห็ดไข่ยักษ์
เห็ดไข่เห็ดไข่
เห็ดไข่ยักษ์
โอ้มันแม่นมันแม่น
ใช่ล่ะสายอีสานกันอะไรกันบ่ โอ้ยพี่ เห็ดไข่เบิ่งแต่มือเด้อพี่น้องเบิ่งแต่มือกับเห็ดกับดอกเห็ดใส่กันโลด ใหญ่อีหลีอีหรอเห็ดไข่ใหญ่ พี่น้องพี่น้องเอ้ยงามคัก เบิ่งแต่มือคนกับเห็ดไข่ใส่กันโลดพี่น้องเอ้ย อันใดใหญ่ก็กันเบิ่งเอา เอ้ยสามดอกคุ้มค่าได้พ้นนี่เนาะ เทือกมันบังบ่เห็น มันบังพ้นบ่เห็น
ป้า
ปุ่นน่ะใหญ่ก็สาวอีสานอีกพี่น้องเห็ดไข่ดอกนี่
ไงก่อนนะ
<laughs> ว่าใหญ่ก็หนาคนอีกพี่น้อง
เออ
เอ้ย
ไงครับไงเนี่ย
ปาดออกปาดขาออกอุ้ยสุดยอดพี่น้อง พ่นน่ะได้ป่นเลยพี่น้องมองเดียว
แล้วไปตั้งปุ่นห้อง
ป่นเดียวได้ป่นเลยบาด
สองดอกสีมันก็ดอก
เฮ้ย เจ็บเอา นี่ป่นเห็ดไข่พี่น้องแค่นี้เนาะ
พี่น้อง
โอ้ดอกนี่งามพี่น้องเลย
กับดอกจูมันพี่น้อง
อืม งามพ้น มึงอ้อมมาท่านี่ก่อนเด้อ อ้อมเอียงนี่เห็ดเอียงทั้งพ้นดอกนี่แดง เห็ดไตเบี้ยบ่
เห็นอยู่บ่
ไตเบี้ย เห็ดมันปูพี่น้อง หลายคัก เป็นแพร่เป็นแพร่เลย เอ้ยพี่น้อง
เก็บไปหนึ่งไว้ก็นะเห็ดมันปู
ไปพัดด้วยเขาวานแสบนี่
เก็บมันปูไปหนึ่งไว้ก็นะ
เก็บโลดแม่นอยู่สิ
เก็บไปหนึ่งไว้
ปาดเอาขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยปาดขามันเนี่ย เดี๋ยวสิพา พี่น้องมาเบิ่งเห็นมันปูเป็น เป็นดงเลยพี่น้องอยู่นี่ สาวอีสานเราเก็บ หลายคัก พี่น้องเอ้ยพี่ละเอ้ยพี่น้อง งามคักอีกเลยพี่
เก็บมากันนะดอกนุ่มมันไหนนุ่ม
เป็นดงเป็นดงเลยเห็นมันปูพี่น้อง
นั่นน่ะนุ่มๆเก็บออกกันนะ
มันปูงามคักพี่น้อง
เดี๋ยวตัดขาถิ่มพี่น้อง
เอ้ยพี่
ตัดขามันถิ่ม
สีสันสวยงามเนาะพี่น้องเห็นมันปูเนาะ
ตัดขาไปน้ำพี่น้อง
เอาไปผัดพี่พี่น้องละ พี่จะเห็นมันปู เออพี่น้องเหงาใหม่ทั้งหลายพี่น้อง มันปูล้วนๆเลย แต่แนวเดียวอยู่นี่อ้อยต่อยเลย
บ่พอเฮ็ดปวกไงเนาะไอ้หนุ่ม
แต่เห็นมันปู สิบ่ใครก็หนึ่งเฮ็ดค่าอยู่บ่
แม่นใช่คนหนึ่งเฮ็ดคาอยู่ดิ
เฮ็ดค่ามันหึ่นเนาะ
แม่นอันนี้บ่หึน
เออเก็บเอาเจ้าบ้านหลายครับให้มันปูพี่น้องเลย ปุ้ยทางในทางหลายครับพี่
ที่หนึ่งไว้ก็แซ่บเลย
พี่ทางในทางหลายพี่น้องไปยุ่มไปยุ่มโอ้ยพี่ พี่พี่น้องกำลังขึ้นมา ให้มันปูพี่เต็มอยู่ พี่
มันดอกง่ายพูดว่าดอก
มันดอกกำลังใหญ่เนาะพี่
อืม
เป็นยุ่มเป็นยุ่มขึ้นมาหลายครับ พอละเอาซ้ำนี่ละไป
แค่นี้ละ
หาเห็ดอื่นต่อ ฝนก็สิตกพี่น้อง ฝนก็สิตกเพราะฝนมืดมาแล้ว หาเห็ดกระมานอยู่หมดนี่ก็ได้ ฝนก็ตกห้ามเที่ยนึงแหละพี่น้องเอ้ย ฟ้าก็ห้างหมดแล้วล่ะ เจ้าตัดหมดละพี่นาย่านบ่มีเห็ดกินอยู่พี่น้อง ไปเอาไปหารถปะ